สวีดัสสวัสดีครับ เช้าตรู่วันนี้ เรามาดื่มกาแฟร้อนๆเอาไม่ใช่ดิเรามาดื่มโกโก้ร้อนๆกันดีกว่าครับกับเช้านี้ วันนี้นำเสนอน้องโกโก้นะครับ จัดไปแล้ว3เซตนะครับ ผู้1เมีย2ตามตำรานะครับ เซต A ครับ เซต A ตัวผู้หน้าหล่อครับ น้องไก่แข็งแรงดี ตัวเมีย2ตัว ตัวหนึ่งออกโทนสีเข้ม โกโก้เข้มๆครับ ตัวที่2สีอ่อนลงมาครับ ตัวนี้เป็นโกโก้ปั่นครับ โกโก้ร้อนโกโก้ปั่นโกโก้ร้อนครับ อันนี้ชุดที่1นะครับ ชุด A ผู้1เมีย2ชุด B ครับ ชุด B ชุด B ชุดที่2ตัวผู้หน้าหล่อมาก โตกลมและหางบานมาก ตัวเมียสีสวย อันนี้ผสมชามะนาวเข้าไปครับ สีโกโก้ โกโก้ชามเช้าครับ สวย ตัวเมียตัวที่1ตัวเมียตัวที่2ก็สวยครับ เซตนี้สวยมาก ดูความสวยของโกโก้นะครับ ตัวเมียตัวนี้กกไข่เองนะ ตัวผู้ดูความคึกคื้นของตัวผู้ นี่ เห็นไหมครับคึกคื้นมากเลยครับ อันนี้เซต B นะครับ เซต B เซต B คือเซตนี้ ต่อมา เซต C ครับ อันนี้หล่อ ตัวเมียสวย นี่ดูหางครับ หางนางเปิดดีมากเลยตัวที่1ตัวที่2ตัวผู้ทรงดีมากครับ เซตที่3รวมๆแล้วก็จะมี3เซตนะครับ เป็น9ตัวครับ โกโก้ปั่น โกโก้ร้อน โกโก้เย็นมาแล้วครับแซ่บๆนัวๆแซ่บๆนัวๆน้องไก่อยู่ขอนแก่นนะครับ สนใจมาคุยกันได้เลย น้องไก่สวยๆแบบนี้มีไม่มากนะครับ ช้าหมดอดนะ ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นของดีของอีสานเลยนะครับ โกโก้นี่เป็นสีหายากนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ยิ่งเป็นโกโก้กะนี่ครับ เป็นอะไรที่หายากนะครับ แล้วก็ ที่จะออกมาพรีเมียมแล้วก็สวยเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับ น้องไก่เซตนี้ครับรวมกันหมดได้เลยนะครับ ใครโมเมนต์ที่จะยกทีมนะครับ ช่วงนี้ไปเลี้ยงปล่อยสวนสวยๆ จัดไปเลยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ